คือเกมนี้นะครับแมตช์นี้เนี่ยผมเจอคนจีนนะครับโคตร toxic เลยนะครับซึ่งผมเข้ามากับน้องเฟกเนี่ยก็คือเข้ามาปุ๊บพูดไทยเสร็จปุ๊บมันด่าก่อนเลยเว้ยมันด่าคนไทยแล้วมันก็ล้อเลียนภาษาไทยแล้วมันก็บอกสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วมันก็ด่า noob กากอะไรแบบเนี้ยด่า stupid ด่าอะไรพวกเนี้ยแล้วผมก็เลยถามมันว่าทำไมคุณถึง toxic จังผมก็ why you toxic มันก็บอก because I'm toxic มันก็บอกแบบนี้ผมก็เลยอัดคลิปนี้ไว้นะครับก็ปรากฏว่ามันก็ toxic ตามที่ในคลิปปรากฏเลยโอเคครับมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยคลิปนี้ผมด่าคนจีนด่ากราดเลยนะฮะเนื่องจากมันมาด่าพวกเราก่อนนะครับมันล้อเลียนภาษาไทยด้วยนะผมก็เลยด่ามันคืนนะฮะแต่ตอนที่มันด่าคืออัดไว้ไม่ทันนะครับเพราะว่าเข้ามาเสร็จปุ๊บมันได้ยินผมกับน้องคุยภาษาไทยกันนะครับแล้วมันก็ด่าเลยนะ <laughs> ก็เลยตามที่คลิปครับเดี๋ยวผมจะไม่ตัดเลยนะฮะคลิปนี้ให้ดูกันว่ามัน toxic ขนาดไหนนะครับโอเคครับไปรับชมกันเลยครับผม
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
妈妈还有谁？
ปล่อยไม่ตาย
อะไรวะ
พี่ต่อหลุดปะเนี่ย
ไม่ได้หลุดไม่ได้หลุด
ทำไมวิ่งวิ่งเหมือนบอทจังเลยอะ
ไม่ได้หลุด
วิ่งวิ่งเหมือนบอทจังอะแบบชักชักชักงึกชักชักงึกอะไรอะ
งึกงึกงักงักไงดูเพื่อนมันเล่นอยู่อะดิมันบอกว่า just what me ไง
ไอ้นี่ระเบิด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 เราเล่นมุมนี้ไม่ได้
มันบอกว่าดูมันเล่นน่ะ
เราเล่นมุมนี้ไม่ได้
มันบอกว่าให้ดูมันเล่นน่ะพี่ก็เลยไม่เล่นไง
อ่า อ๋อเดี๋ยวปล่อยตายไง
ไม่ใช่ปล่อยตาย <laughs> แต่ดูมันเล่นเฉยๆ
ปล่อยตายเลย
What the
妈的，最讨厌就是遇到这种泰国人的嘞，干你娘！
เราเล่นมุมนี้ไม่ได้นะมันมีระเบิดพี่
ว้า Shiny เช่าหนีมา Why you a toxic man?
สะท้อน ว่ะไอเนี่ย
What the fuck?
มันเด้ง
很หมดเลย
Why
toxic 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 แปลว่าอะไรพี่แข็งแกร่งเหรอ
motherfucker? China เช่าหนีมา
เฮ้ยพี่ธนูว่ะ
China toxic.
โอ้ย objective cat flag cat flag 我了，你们在做什么？
Why you play what the objective? You play tank guys. Let's go.
ดูมันดิ
Why you toxic?
เฮ้ย
<laughs> Oh my god, I can't believe it.
ดูว่า กี่วะ ธนูข้างบนเอ้ยระเบิดข้างบนพี่ชาย
ได้เลยน้อง
Really sucks.
Yeah, I know you toxic.
โอ้ย
哎，去去去去！
ไม่เจ็บอ่ะเจ็บอ่ะแต่พี่ไม่อยู่ให้ไงไม่เป็นไรแล้ว
อย่าไปฮิวันอย่าไปฮิวัน
No shit.
อย่าไปฮิวมันอย่าไปฮิวมันอย่าไปฮิวมัน
มันด่าเราก่อนนะ
เออ มันมาด่าเราเราอย่าไปฮิวมัน เดี๋ยวเราเอาคลิปพวกนี้แม่งไปประจานลงกลุ่มเลยสัตว์มึงเจอ
ซ้ายก่อน
对啊，我换。
กูมึงรู้มึงรู้
他们真的很noob 诶。
โอ้ย
很弱了。
อย่าไป <laughs> ระวังระเบิด
เฮ้ยเฮ้ยสวยพี่
ระวัง เออ
ไอตัวระเบิดข้างล่าง สวย เฮ้ยพี่หลังธนูธนูธนู
他们真的很noob 诶。
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเธอมัน โอ้โหวินวอล์กว่ะ
ยิงมันพี่จะตายแล้ว มันหายว่ะ มันไปไหนวะ เฮ้ยพี่ไอแทงมา
You guys are so noob.
You are fucking noob guy. Are you fucking toxic
เฮ้ยพี่หลังเข้าพี่
fucking idiot.
หลังเข้าหลังเข้านะ หลังเข้านะหลังเข้านะ
ได้ได้ได้
ข้างหลังพี่อะตรงข้างฟ้า
โอ้โห เดี๋ยวโล่มันกันจับขาได้ด้วยเลย
เออโล่มันถึงไม่นานแต่ว่าโล่มันก็แข็งแกร่งเอาเรื่องนะยิงไม่เข้าเลย
เดี๋ยวทำไมมันปิงจังวะ ตัวมันวับวาบแบบเมื่อกี้
他们很多 tank 诶，bro。
啊？
他们很多 tank 诶。
ถ้ามัน
ตัวเต็งเง่ what the fuck
อัปเดตให้โล่นานกว่านี้ หน่อยเนาะ
what is mean ตัวเต็งเง่
น่าเล่นมาก
Why got so many things?
他们这样 多 tank 啊。
国人
เฮ้ยพี่ระเบิดข้างบนว่ะพี่สอยมันลงได้ปะ
Yeah.
ระเบิดข้างบนนะพี่ตรงหลังคาเลย
Flag, capture the flag.
ระเบิดแตกระเบิดแตกระเบิดแตก ไอ้แทงมันจะแตกแล้ว
他们很多 tank 诶。
ตัวเต็งเง่ what the fuck
Shut up, you noob.
ข้างล่าง
You noob guy.
มาบอกน้องหุบปากเฉย เฮ้ยพี่แล้วพี่หายไปไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่
ผมหาไม่เจอ อ๋อ โอเคโอเคเจอแล้วเจอแล้ว มีตรงข้างบนหัวเราไอ้ยิงระเบิด
ตรงไหนอะ
เห็นปะ
เห็นเห็น
มันโดดลงไปแล้วมันวางกติด้วย
สวย
ระเบิดตาย
You guys are just noob.
อ้าว
What a noob.
You a noob.
Focus on the objective, noobs.
Shut the fuck up. You pay tank, why you not what the objective guy? Why?
มีตัวอยู่ฝั่งตรง ข้ามเรา
Why you are fucking noob guy? เช่านี่มา China.
มีมา ผมอยากขับเลยว่ะ
มันด่าเราก่อนน่ะ เราไม่ผิดนะเว้ย ด่ามาต้องด่ากลับดิวะ
ขับเพราะผมฟังมันไม่ออกนี่แหละพี่
เออ มันด่าเราก่อนน่ะ
นี่อยู่ฝั่งตรงข้ามเห็นปะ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 
เออ เห็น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 มันจะตายแล้ว
ฝั่งตรงข้ามโดนระเบิดจะตายหรือยังไม่รู้
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อน
เออผมเห็นมันจะตายแล้วเมื่อกี้
แล้วมันไม่ดูรถไง เราก็ไม่ดูไง เออ แพ้ก็ช่าง
เราก็ไปดู
You noob, what you do?
<laughs> Why you not what the objective guy?
เราก็ดูได้แหละ
Why?
เฮ้ยระเบิดอยู่นี่สวย
Why you so toxic, man?
Go on the objective, you noob.
You noob. You noob too.
You are the most noob, bro.
เออวิ่งนู่นครับ
<laughs>
เฮ้ยอยู่นี่
Why you not? You see my kill, guy?
สวย
You see my kill?
Just shut up, you noob.
Why you noob? You noob too, guys.
We are the noobest shit.
เอ้ยพี่ข้างใต้ข้างใต้ข้าง ใต้ข้างใต้มี
You very toxic, you know? Toxic so much.
ข้าง ใต้เรามี
I know.
Very เช่า นี่มา
I know I'm toxic.
我操你妈！
真
<laughs>
เช่าหนีมาเช่าหนีมา
操你妈 what is mean?
你们会不 会玩咯？Fuck your mother 啦！
<laughs>
พักอยู่
Okay. Why? What objective, guys? Please, please.
Just shut up, you noob shit.
You should. <laughs> What the? Why you
จริง
told me shut up? I never say anything.
Because you never say anything, that's why.
<laughs>
ข้างบน
Ah, no, help.
โอ้โหโว้โว้
Whoa, whoa, whoa.
ข้างบนยิงเราฟรีมันจะคิดว่าเราฟังไม่ออกแหละมันเลยด่าเราเฉย
Wow, you
โอ้ย <laughs>
guys.
เฮ้ย
ตาย
อะไรเนี่ยผม warp มาพอดีเลยพี่ต้อง
พี่จะบิงขึ้นไปยิงมันข้างบนแต่พี่โดดขึ้นไม่ขึ้นอะ
ผม warp มาพอดีเลยผมตายไปด้วยเลย
วาร์ปติดเฉย ไม่เรากำลังจะแพ้อย่างนั้นเหรอ สู้เขา fighting guys
เจอกันเจอกัน
fighting China fighting fighting we can do it.
ไอ้จริงจ้านะไอ้จริงปะทูน่า
No
ผมมาอยู่อะไรพวกมันงาน
no
ผมมาอยู่อะไรในพวกมันงานนี้
โอ้ยยาว
เจ็บด้วยนะ
โคตรเยอะ
Noobs,
ดูไอ้พวกนี้มัน
guys are
ทำอะไรได้บ้าง
Noob guy
noob shit.
don't make me again don't make me again.
นี่มันก็ ต้องมีที่จอดอยู่แล้ว
You just delete the game China.
ป่ะ
You see my kill
รวมนี้
why do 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 do
Noob shit.
I did two guys.
ดูมันปรับ
有时候我跟你讲，
You see you you see you you see you
这 个游戏很 多泰 国人的，我乱乱玩的。
8 10 9 what the fuck? <laughs>
<laughs>
บ๊ายบายบ๊ายบาย。